การเดินทางไปเยือนกรุงปักกิ่งของประเทศจีนโดยประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงแห่งฝรั่งเศส ทั่วโลกจับตามองนะคะท่ามกลางวิกฤตสงครามรัสเซียยูเครนที่ยืดเยื้อเข้าสู่วันที่ 407 และเรื่องที่ผู้นำทั้งสองหารือกันก็คือเรื่องสงครามและแนวทางที่น่าจะนำไปสู่การยุติสงครามได้ผู้นำฝรั่งเศสถึงกับระบุว่าเชื่อมั่นในความเป็นผู้นำของประธานาธิบดีสี จิ้นผิงว่าจะช่วยดึงสติของผู้นำรัสเซียกลับคืนมาได้ค่ะ ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงเดินทางไปเยือนกรุงปักกิ่งพบกับประธานาธิบดีสี จิ้นผิง โดยผู้นำจีนพาผู้นำฝรั่งเศสเดินบนพรมแดงตรวจแถวกองทหารเกียรติยศร่วมกัน จากนั้นผู้นำทั้งคู่เดินเข้าสู่มหาศาลาประชาชนในการหารือระดับทวิภาคี โดยวิกฤตยูเครนเป็นเรื่องที่ผู้นำทั้งคู่หารือกันเป็นหลักและคุยเรื่องนี้แบบมองตากันชัดๆด้วยค่ะ
当今世界正在经历着深刻的历史之变。中法作为联合国安理会常任理事国和具有独立自主传统的大国，作为世界多极化、国际关系民主化的坚定推动者，有能力、有责任超越分歧和束缚，坚持稳定、互惠、开拓、向上的中法全面战略伙伴关系大方向，践行真正的多边主义，维护世界和平稳定繁荣。
ขณะที่ประธานาธิบดีมาครงย้ำบทบาทของจีนที่สำคัญอย่างมากในการพูดคุยกับรัสเซียและขอให้จีนช่วยดึงสติรัสเซียกลับคืนมา
L'agression russe en Ukraine a porté un coup à cette stabilité. Elle a mis fin à des décennies de paix en Europe. Et je sais pouvoir compter sur vous, au titre d'ailleurs des deux principes que je viens d'évoquer, pour ramener la Russie à la raison et tout le monde à la table des négociations. Et nous y reviendrons dans le détail, mais nous avons besoin de retrouver une paix durable, c'est-à-dire une paix qui respecte les frontières internationalement reconnues et qui évite toute forme d'escalade. Et je crois que c'est aussi une question importante pour la Chine autant qu'elle l'est pour la France et pour l'Europe.
น่าจับตามองถึงบทบาททางการทูตจากผู้นำทั้งสองนะคะเพื่อที่จะคลายวิกฤตในยูเครนค่ะแต่ว่าก่อนที่ประธานาธิบดีมาครงจะเดินทางไปถึงประเทศจีนก็ได้ยกหูโทรศัพท์คุยกับประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐแล้วก็มีแถลงการออกมาจากทำเนียบประธานาธิบดีฝรั่งเศสว่าผู้นำทั้งสองคุยกันและระบุว่าน่าจะต้องให้ผู้นำฝรั่งเศส คุยกับผู้นำจีนเพื่อหาทางยุติสงครามที่กำลังเกิดขึ้นในยูเครนนะคะ ขณะที่การหารือระหว่างผู้นำฝรั่งเศสและผู้นำจีนก็ได้เห็นการระบุเรื่องนี้อย่างชัดเจน ขณะที่ประธานาธิบดีจีน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็พูดถึงบทบาทของทั้งสองประเทศในระดับโลก และแนวทางที่จะช่วยกันสร้างโลกที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงไม่ได้พูดตรงๆถึงประธานาธิบดีสหรัฐ หรือว่าประเทศสหรัฐนะคะ แต่ระบุว่าทั้งโลกก็ควรที่จะต้องยุติแนวทางความคิดในยุคสงครามเย็นค่ะ
中法要继续支持世界多极化和国际关系民主化，反对冷战思维和阵营对抗，携手应对各类全球性挑战。
มีข้อสังเกตว่าในการแถลงข่าวร่วมกันผู้นำจีนไม่ได้แสดงอารมณ์ดูนิ่งเฉยในการแถลงข่าว ต่างจากมาครงที่จะหันไปมองผู้นำจีนเวลาพูดนะคะ โดยผู้นำฝรั่งเศสย้ำเรื่องรัสเซียและระบุว่าจะต้องไม่มีการใช้อาวุธนิวเคลียร์ในความขัดแย้งในครั้งนี้
La deuxième chose, vous venez de rappeler avec beaucoup de force le sérieux, l'esprit de responsabilité qu'imposent des questions nucléaires. Et la volonté que la France partage qu'évidemment le nucléaire soit exclu totalement de ce conflit, qu'il y ait le respect de l'ensemble des traités internationaux en la matière et qu'en aucun cas il ne puisse y avoir de déploiement d'armes nucléaires en dehors du territoire des États dotés, en particulier en Europe. Et à cet égard, chacun doit être rappelé à ses devoirs, en particulier la Russie qui a annoncé il y a quelques jours vouloir déployer en Biélorussie de telles armes, ce qui est non conforme aux engagements pris à votre égard, à notre égard et au droit international.
นอกจากผู้นำฝรั่งเศสที่เดินทางไปพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแล้ว มาครงก็ได้เชิญอุซูล่าฟอนเดอร์เลเยน ประธานคณะกรรมาธิการสหภาพยุโรป เดินทางไปร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยนะคะ และทั้ง 3 ท่านก็มีกำหนดที่จะหารือกัน 3 ฝ่าย ก่อนที่จะมีกำหนดรับประทานอาหารเย็นร่วมกันในช่วงเย็นวันนี้ค่ะ ซึ่งเป็นการพบกันท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่ค่อยจะสดใสเท่าไหร่ในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างจีนและสหภาพยุโรปนะคะ ซึ่งก็มีข้อวิพากษ์วิจารณ์ต่อกันก่อนหน้านี้ แต่ก็อาจจะไม่เท่ากับความตึงเครียดที่เกิดขึ้นระหว่างจีนและสหรัฐ นอกจากจะคุยกันเรื่องการเมืองภูมิรัฐศาสตร์แล้ว ทั้ง 3 ฝ่ายก็น่าจะหารือกันเรื่องของการกระชับความสัมพันธ์ทางการค้าด้วยนะคะ โดยทางฟอนเดอร์เลเยนก็ได้พบกับนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงของประเทศจีนแล้วด้วยค่ะโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็ระบุว่าการพูดคุยกันส่งผลให้ภาพรวมของความสัมพันธ์ระหว่างสองฝ่ายก็คือจีนและ EU ดีขึ้นค่ะ
中欧各领域交往已迅速重启，正全面铺开。
近期中欧之间的热络往来充分表明，双方虽然存在一些分歧，但更有沟通交流的强烈愿望，广泛深厚的共同利益。
การไปเยือนในครั้งนี้ถือเป็นการเยือนระดับผู้นำของ EU ที่ไปจีนท่ามกลางสถานการณ์ที่ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีตลอดหลายปีที่ผ่านมานะคะ เพราะว่า EU กล่าวหาจีนเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนในเขตซินเจียงด้วย ขณะที่รัสเซียเองก็คงจะจับตามองการไปเยือนครั้งนี้ของผู้นำฝรั่งเศสอย่างมาก แล้วก็มีปฏิกิริยาออกมาจากทำเนียบเครมลินนะคะว่าคงไม่มีโอกาสที่จะนำไปสู่การพูดคุยสันติภาพท่ามกลางสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะว่ารัสเซียเองก็ต้องเดินหน้าต่อสู้ต่อไป แต่ก็ระบุว่าเห็นถึงศักยภาพของจีนที่จะทำหน้าที่เป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยสถานการณ์ ก่อนหน้านี้ในโอกาสที่สงครามครบรอบ1ปี กระทรวงการต่างประเทศของจีนก็ได้เสนอเรื่องข้อตกลงสันติภาพการหารือแนวทางที่อาจจะเกิดขึ้นได้ผ่านข้อเสนอ 12 ประเด็น แต่ก็ไม่มีฝ่ายใดรับรองหรือว่าเห็นชอบกับข้อเสนอของจีนที่ออกมานะคะ ขณะที่ทางประธานาธิบดีสี จิ้นผิงก็ได้เดินทางไปพบกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินที่กรุงมอสโกเมื่อเดือนที่แล้ว และหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้ตอบรับที่จะพบกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้แห่งยูเครน ตามที่มีการคาดการณ์กันว่าอาจจะได้พบหารือกันหลังจากที่ได้พบกับประธานาธิบดีปูติน ขณะนี้การสู้รบที่ยูเครนเกิดขึ้นอย่างหนักหน่วงที่เมืองบักมุดทางตะวันออกของยูเครนค่ะ
Останнім часом.
กองกำลังทหารชายแดนของยูเครนได้เผยแพร่คลิปวิดีโอนี้ แสดงให้เห็นว่ากองกำลังเดินผ่านอาคารบ้านเรือนที่พังเสียหายจากแรงระเบิดที่เกิดขึ้นต่อเนื่องที่เมืองบักมุด ทหารบรรยายว่ากองกำลังรับจ้างวากเนอร์ของรัสเซียไม่ได้ขาดแคลนกระสุนปืนใหญ่อย่างที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้ อีกด้านหนึ่งค่ะนี่ก็คือคลิปวิดีโอที่เยฟเกนี พริกอชินหัวหน้ากองกำลังวากเนอร์ได้เผยแพร่ผ่านช่องทางเทเลแกรมระบุว่ากองกำลังยูเครนยังไม่ได้ออกจากเมืองบักมุด และยังปักหลักต่อสู้ทางฝั่งตะวันตกของเมือง เมื่อวานนี้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ระบุว่ากองกำลังยูเครนอาจจะต้องตัดสินใจถอนออกจากเมืองบักมุดถ้าเสี่ยงที่จะถูกล้อมด้วยกองกำลังของรัสเซีย